ประวัติคติธรรม และปฏิปทาพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เสนอ ตอนที่ยี่สิบเอ็ด ท่านพ่อหลีมานมัสการหลวงปู่มั่น ลาหลวงปู่มั่นออกธุดงค์และพระตายไปอุบัติในพรหมโลก หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า ให้พากันจำนะ ศาสดาของเรานี่หาที่ตำหนิไม่ได้แล้ว ถ้าหากท่านเป็นธรรมดาเหมือนเราเราท่านท่าน เป็นสิ่งที่จะเปิดให้เห็นได้นะ คือท่านจะจับแขนเราตีพัวนี่เห็นไหมนรกเห็นไหมนี่ถ้าเป็นจริงท่านชี้บอกได้นะท่านจะจับเรามาตีพัวลืมตาบ้างสิเห็นไหมนี่นรก มีมาจีกับจีกันแล้วตาไม่มีหรือถึงกระโดดไปตกนรกลืมตาบ้างสิเห็นไหมนรกนี่ถ้าเห็นแล้วจะไม่ตกจะไม่ด้านไปตกนรกแล้วใครเมื่อลืมตาเห็นจริงๆแล้วจะกล้าไปตกนรก ใจเป็นทุกข์ไม่เหมือนอะไรเป็นทุกข์ใจเป็นทุกข์นี่ทุกข์มากกระเทือนหมดทั้งร่างกระเทือนไปทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกันมากน้อยกระเทือนไปหมดเลย จึงพากันเอาธรรมะเข้าไประงับดับใจไม่มีดวงวิญญาณใด ได้อยู่เป็นอิสระมีแต่ดวงที่หมุนอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่มีบุญกุศลก็ยังดีและผู้ที่มีอุปนิสัยวาสนาก็รอเวลาจะผ่านผ่านไปได้ ถึงเกิดก็ตามก็เกิดสูงขึ้นไปย่นวัฏฏะคือการวนเวียนการเวียนว่ายตายเกิดนี้เข้ามาเข้ามาก็เพราะอำนาจแห่งบุญ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าถึงท่านพ่อลีธรรมทโร ในคราวที่ท่านพ่อลี มานมัสการหลวงปู่มั่นเอาไว้ว่า ในระหว่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านพักอยู่ที่วัดหนองผือจังหวัดสกลนคร มีลูกศิษย์รุ่นเก่าๆมาคารวะท่านเสมอ ท่านพ่อลีก็เป็นศิษย์รุ่นใหญ่ของท่านผู้หนึ่งมาตั้งแต่เริ่มแรกโน่นทั้งพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นและท่านพ่อลีเองก็เคยไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ เท่าที่ได้สังเกต ในเวลาที่ท่านพ่อลีไปกราบนมัสการพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น ที่วัดป่าบ้านหนองผือนั้นรู้สึกว่าท่านแสดงอากัปกิริยาเต็มไปด้วยความเมตตาอย่างมากอย่างเห็นได้ชัด คราวที่ท่านพ่อหลีมากราบเยี่ยมท่าน ท่านเป็นผู้สั่งเราเองว่าให้ไปจัดในป่าลึกๆนอกบริเวณรั้ววัดให้ท่านพ่อหลีได้พักสบายๆเพราะสงัดดีกว่าที่อื่นๆหลังจากนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านยังตามไปดูสถานที่พักนั้นอีกด้วยนี่ก็เป็นเหตุให้ประทับใจไม่ลืม และการให้โอวาทสั่งสอน สองถึงสาม คืน ที่ท่านพ่อหลีพักอยู่นั้น รู้สึกว่าประทับใจอย่างมากมายทีเดียวเพราะท่านพ่อหลีเป็นศิษย์ที่ท่านพระอาจารย์มั่นเมตตาไว้วางใจมากนานๆท่านจะได้มากราบนมัสการพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นครั้งหนึ่งและได้สนทนาธรรมกัน ท่านจึงได้สนทนากันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มอรรถเต็มธรรมทุกขั้นทุกตอนซึ่งยากที่จะหาฟังได้ในเวลาอื่นๆเราเองได้พบท่านพ่อหลีครั้งแรกมาจนกระทั่งบัดนี้ ท่านพ่อหลีท่านมีนิสัยเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์ชาญชัยมากในการประพฤติปฏิบัติเพราะท่านผู้ดีหายากพระที่ดีหายากศาสดาคือพระพุทธเจ้ายิ่งเป็นผู้ที่หายากตั้งกับกับกันกันก็ไม่ได้ปรากฏแก่โลกแม้พระองค์เดียว ท่านผู้สิ้นกิเลสที่เรียกว่าสังฆังสรณังคัจฉามิซึ่งเป็นสิ่งที่ฝากเป็นฝากตายของชาวพุทธหรือเหล่าสัตว์ทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่หายากเพราะไม่มีในที่ทั่วไปเหมือนสิ่งทั้งหลาย หลวงปู่ล่าเชมปโตวัดภูเจ้าก้อ จังหวัดมุกดาหาร ได้เล่าถึงประวัติของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเอาไว้ว่า พอตกถึงเดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระอาจารย์มหาบัวก็ดำริจะออกวิเวกโครงการขององค์ท่านจะไม่ไปไกล เพราะจะได้ฟังข่าวสุขทุกข์ของหลวงปู่ใหญ่ทุกประการ จะได้เป็นผู้กลับเข้าออกอยู่เสมอ ไม่ไปแบบเตลิดเปิดเปิงและหวังจะได้ธรรมะพิเศษมาศึกษากราบเรียนเพิ่มเติม เพราะอายุพรรษาก็มากเข้าสิบห้าพรรษาแล้ว และก็อาลัยหลวงปู่เกรงผู้อยู่เบื้องหลังจะปฏิบัติในสำนักบกพร่อง ทำให้หลวงปู่มั่นไม่สะดวกธรรมะทุกๆกรณี แต่ลงท้ายก็เลยตกลงใจไป ฝ่ายข้าพเจ้าคือหลวงปู่ล่าก็นึกอยากจะไปกับองค์ท่านหลวงตาด้วย องค์หลวงปู่มั่นก็รู้จักอยู่แล้วและหลวงปู่มั่น ได้เทศอยู่บ่อยๆว่าใครออกวิเวกปีนี้กลับมาเมื่อถูกถามไม่ได้ความในด้านภาวนา จะไม่ให้อยู่จำพรรษาด้วย ต่อไปในอนาคตถ้าไปวิเวกจริงถามก็ต้องได้ความแท้ไม่น้อยก็ต้องมากแต่ไปวิ่งวุ่นเสียเป็นส่วนมากเพราะไปเที่ยวเล่นตามสำนักต่างๆการไปวิเวกในสมัยนั้นไปในดงในป่าในโคกในดอน ในภูเขาได้ทั้งนั้นเพราะไม่มีสิ่งที่สงสัยกันในบ้านเมือง ขอแต่กล้าหาญไม่กลัวเสือสัตว์ป่านานาชนิดเท่านั้น การไปองค์เดียวเป็นชั้นที่หนึ่งไปสององค์เป็นชั้นที่สองไปสามองค์เป็นชั้นที่สามไปมากกว่านั้นอยู่วัดดีกว่าเพราะถือกันว่าวุ่นวายไม่สะดวกได้ มีปัญหาถามเข้ามาว่า พระอาจารย์มหาบัวนั้นหลวงปู่มั่นก็เกรงว่าจะไปเที่ยวเล่นดอกหรือจึงปารภอย่างนั้น ก็ขอแจ้ว่าปารภเพื่อพวกอื่นบุคคลอื่นต่างหากเพราะปีนั้นหยอกวิเวกกันหลายพวกอยู่ ครั้นล่วงเวลามาอีก สองถึงสาม วัน ท่านอาจารย์มหาบัวขึ้นไปกราบเรียนหลวงปู่มั่นว่า เกล้านึกจะไปเที่ยววิเวกจะเป็นประการใดและการงานที่จะใช้เกล้าพาหมู่ทำนั้นยังมีอะไรอยู่บ้างหนอเกล้าจะพาหมู่ทำเสร็จแล้วจึงจะไปถ้ามีงานจำเป็นอยู่เกล้าจะรออยู่ก่อน หลวงปู่มั่นท่านตอบว่าจีวรการเราก็สำเร็จแล้วฟืนเราก็บริบูรณ์แล้ว แต่การบูรณะกุฏิซ่อมแซมหลังคาและเอาฟืน ถึงเดือนกุมภาพันธ์จึงจะพากันจัดทำวาระนี้จะไปก็ไปได้ พระอาจารย์มหาบัวกราบเรียนท่านว่า ถ้าไป จะไปวันไหนและทิศทางใด จึงจะวิเวกพอควร หลวงปู่มั่นท่านตอบว่าถ้าสะดวกใจตนจะไปวันไหนก็ได้ ไปทางทิศตะวันออกก็มีที่วิเวกดีพอควรอยู่นะ แล้วพระอาจารย์มหาบัวก็กราบลากับกุฏิของตน แต่ไม่ถึงวันจะไปเป็นเพียงไปกราบศึกษาให้หลวงปู่มีสิทธิ์ถึงวันจะไปจริงท่านจึงจะไปกราบลาใหม่ ข้าพเจ้าหลวงปู่ล่าได้สำเนียกเสมอว่า ลูกศิษย์ที่มีครูไปลาอาจารย์เพื่อเที่ยวแสวงหาวิเวกเป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง เป็นเชิงปรึกษาให้เกียรติอาจารย์ให้ความเป็นใหญ่ไว้เสมอด้วยความเคารพไม่ตัดสินเอาแต่ตัวตามอัตโนมัติเป็นเยี่ยงอย่างอันดีของฝ่ายปฏิบัติไม่ข้ามไม่เกินไม่อวดดีอะไร อาจารย์ก็นักปราชญ์ลูกศิษย์ก็บัณฑิตสมัยปัจจุบันนี้หาได้ยากแท้ๆหนอ เพราะโดยมากลูกศิษย์ตกลงเอาเองหมดแล้วเป็นเพียงมาลาไปเฉยๆบางรายกรุณให้อาจารย์อย่างไม่อายเวลาไปไม่มาลาซ้ำอีกกลายเป็นปฏิบัติแบบเปรตแบบผีไปอีกนึกนึกแล้วก็น่าสังเวชมาก หลวงปู่มั่นมรณกรรมไปสามสิบกว่าปีเท่านั้น ฝ่ายปฏิบัติทุกวันนี้ห่างไกลกันขนาดไหนหนอไม่ต้องกล่าวไปใหญ่ในครั้งพุทธกาลเพียงเท่านี้ก็ห่างไกลกันขนาดนี้แต่ธรรมวินัยนั้นอันเก่าอยู่ ผู้ปฏิบัติเลือนลางต่างหากแต่ก็เป็นเรื่องอจินไตยถ้าพิจารณาไปก็ฟุ้งซ่านกล่าวไว้พอได้เทียบเคียงบ้าง หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้เล่าชีวประวัติของท่านในขณะที่จำพรรษาอยู่กับท่านพระอาจารย์มั่นต่อไปอีกว่า ในระยะที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านพักอยู่วัดหนองผือในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มีพระตายในวัดสององค์ ตายบ้านนาในหนึ่งองค์องค์แรกอายุราวกลางคนท่านองค์นี้ชื่อว่าพระอาจารย์เนียมบวชเพื่อปฏิบัติโดยเฉพาะแต่ปฏิบัติอยู่กับท่านแบบเข้าๆออกๆเรื่อยมาตั้งแต่สมัยท่านอยู่จังหวัดเชียงใหม่และติดตามท่านจากเชียงใหม่มาอุดรสกล แล้วก็มามรณภาพที่วัดหนองผือในแรมเจ็ดค่ำเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทางด้านจิตภาวนาของท่านอาจารย์เนียมนี้ดีมากทางสมาธิ ส่วนทางด้านปัญญากำลังเร่งรัดโดยมีท่านพระอาจารย์มั่นเป็นผู้คอยให้นัยยะโดยเสมอมา ท่านอาจารย์องค์นี้ท่านมีนิสัยเคร่งครัดเด็ดเดี่ยวมากเทศก็เก่งและจับใจไพเราะมากทั้งที่ไม่ได้หนังสือสักตัว เทศมีปฏิภาณไหวพริบปัญญาฉลาด สามารถยกข้อเปรียบเทียบมาสาธกให้ผู้ฟังเข้าใจได้โดยง่ายแต่น่าเสียดายที่ท่านป่วยเป็นวัณโรคกระสอบกระแสมานาน ท่านถึงการมรณะที่วัดหนองผือตอนเช้าเวลาประมาณเจ็ดโมงเช้าด้วยท่าทางอันสงบสมเป็นนักปฏิบัติทางจิตมานานจริงๆ เห็นอาการท่านในขณะจวนตัวและสิ้นลมก็เกิดความเชื่อเลื่อมใสในองค์ท่านและในอุบายวิธีของจิตที่ได้รับการฝึกอบรมมาเท่าที่ควร ก่อนจะมาถึงวาระสุดท้าย ซึ่งเป็นขณะที่ต้องช่วยตัวเองโดยเฉพาะไม่มีใครแม้รักสนิทอย่างแยกไม่ออกจะเข้าไปเกี่ยวข้องได้ จิตจะมีทางต้านทานสู้กับสิ่งเป็นภัยแก่ตนได้อย่างเต็มกำลังฝีมือที่มีอยู่และแยกตัวออกได้โดยปลอดภัยเพราะวาระสุดท้ายเป็นข้าศึกศัตรูต่อตนเองอย่างสำคัญ ใครมีอุบายหรือขาดเขลามัวเมาเพียงไรก็ต้องมาเผชิญกับเหตุการณ์อันนี้จนได้ ผู้ช่วยตัวเองได้ก็ดีไป ผู้ช่วยตัวเองไม่ได้ก็จมไป และจมอยู่ในความไม่เป็นท่าของตน โดยไม่มีใครช่วยได้ ขณะท่านองค์นั้นจะสิ้นลม พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นและพระสงฆ์ซึ่งกำลังจะออกบิณฑบาตได้พากันแวะเข้าไปปลงธรรมสังเวชที่กำลังแสดงอยู่อย่างเต็มตาพอท่านสิ้นลมแล้วชั่วขณะหนึ่ง ซึ่งเป็นขณะที่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นกำลังยืนรำพึงอยู่อย่างสงบ ท่านได้พูดออกมาด้วยท่าทางเคร่งขรึมว่า ไม่น่าวิตกกับเธอหรอกเธอได้ขึ้นไปอุบัติที่อาภัสราพรหมโลกชั้นหกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็นับว่าหมดปัญหาไป สำหรับท่านในครั้งนี้แต่น่าเสียดายอยู่หน่อยหนึ่ง ถ้าท่านมีชีวิตเร่งยืดเวลาเร่งวิปัสสนาให้มากยิ่งกว่านี้บ้างก็มีหวังได้ขึ้นพรหมโลกชั้นห้าชั้นใดชั้นหนึ่งแล้วเตลิดถึงที่สุดเลยไม่ต้องกลับมาวกเวียนในวัฏวนนี้อีก ที่เป็นปัญหาอยู่มากเวลานี้ก็คือพวกเราไม่ทราบว่าใครจะเตรียมไปชั้นไหนกันแน่บ้างจะไปชั้นเดรัจฉานเปรตผีนรกอเวจีหรือชั้นมนุษย์เทวดาเทวธิดาอินพรหมหรือนิพพานชั้นใดกันแน่ ฉะนั้นเพื่อความแน่ใจ จงดูเข็มทิศคือใจของตนของตนให้ดีว่าเบนหน้าไปทางใดมากเป็นทางดีหรือชั่วควรพิจารณาด้วยดีแต่บัดนี้ตายแล้วไม่มีทางแก้ไขได้อีกใครๆก็ทราบกันทั่วโลกว่าความตาย คือแดนสุดวิสัยทำอะไรต่อไปอีกไม่ได้แล้วดังนี้